แล้วก็อย่า present ในเรื่องของน้ำมันนะคะ น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ได้
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะครับ
นี่นะคะ
เห็นแล้วอยากขอซื้อสูตรนะครับขายให้ผมไหมครับเนี่ย ไม่ขายนะครับ
ค่ะที่ร้านนะคะก็จะมีผักฟรีให้กับลูกค้านะคะ ก็มาดูกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละวันผักก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ อย่างเช่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ทุกคนนี่นะฮะร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับ ผมมาชิมนะฮะจะเป็นร้าน ลูกชิ้นทอดพี่จิ๊บนะครับผมนี่นะฮะ ซึ่งร้านนี้นะครับผมเป็นร้านดังจาก TikTok เลยนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับผมเขามีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะฮะนี่นะฮะเขามี
ทีเด็ดอยู่ที่อะไร
นี่ฮะเขาขายเปิดขายจันทร์ถึงเสาร์นะครับ เวลา 11 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะฮะเบอร์โทรร้านก็ตามนี้ได้เลยนะฮะที่เด็ดอยู่ที่อะไรเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ ตามผมมาครับทุกคน มาครับ นี่ครับมา ดูมาดูนะครับ นี่เขามีป้ายนะ ลูกชิ้นทอดพี่จิ๊บนะครับผมนี่เบอร์โทรร้านก็ตามนี้เลยนะฮะนี่ ร้านดังจาก TikTok นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 440,000 คนแล้วนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึง 500,000 หรือยังเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพี่จิ๊บกันนะครับ มาครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่จิ๊บครับผมนี่ผมตามมาจาก TikTok เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะครับผม ติดไมค์หน่อยนะครับผมมาดูใกล้ๆครับทีเด็ดทางร้านเขาเลยนะครับ ทุกคนเป็นนี่นะฮะ
ตัวนี้เลย
ก็เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตัวนี้ทำเองนะคะ แล้วทำทีไม่ได้ทำหม้อน้อยนะ
ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับตัวเนี้ย
เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกค่ะ
ครับผมทำเยอะไหมครับต่อวันเนี่ย
ก็ประมาณหม้อนี้หรือถ้าเทศกาลก็จะทำเยอะกว่านี้ค่ะ
ครับผมถ้าลูกชิ้นของพี่ขายราคาเริ่มต้นไม้เท่าไหร่ครับผม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม้ละ10 บาทค่ะ จนไปถึงราคา 20 25 แล้วก็ 30 ค่ะ
ครับผมมีอะไรบ้างครับเยอะมากเลยครับพี่จิ๊บนี่ฮะ
ตู้ประเภทนี้จะเป็นประเภทปลาไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับเป็นประเภทปลาไส้กรอกนะครับผมราคา10 บาทนะครับทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ 12
ถ้าเป็นตู้นี้นะครับผมราคา 12บาทนะครับ
12 บาทค่ะ แล้วก็ตู้ต่อไป 15
โอ้โหมี4ตู้เลยนะครับทุกคน ตู้นี้ราคา15 บาทนะ
ค่ะ แล้วก็ตู้สุดท้ายจะเป็น 20 ค่ะ แต่วันนี้ของเหลือน้อย
วันนี้ของเหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ของกวาง
ตู้นี้นะครับผมราคา 20 บาทนะครับผม
150 จ้ะ
แอบได้ยินมานะคะ
โอ้โห
แอบไม่ใช่แอบก็คือพี่จิ๊บเคยลงคลิปเคยลงอะไรไว้นะคะ ทุกคนลงของครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นนะ
โอ้โหต่อวันนะครับผม
ขายต่อวันนะ ลงขายนะ
ครับ
เยอะมากค่ะ แล้วก็ วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ พี่จิ๊บลงสดลงใหม่ทุกวันนะคะ
ครับนี่ครับ ลูกค้ามาถึงก็มาหยิบตะกร้าแบบนี้แล้วก็หยิบใส่ ตะกร้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับหยิบนะครับผมเอาอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะเปิดเลย
ค่ะ
นี่
ถ้าเป็นตู้นี้นะครับผมไม้ละ
10 บาท
10 บาทนะครับผม
ที่เด็ดของเขานะคะตัวเต้าหู้ อันนี้
ตัวนี้เป็นอะไรนะตัวนี้
อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูผสมไก่ค่ะ
หมูผสมไก่
หมูผสมไก่นะครับ
อันนี้
หยิบเลยครับ
ทอดมันค่ะ
ทอดมัน เลย เราหยิบเลย
ถ้าเป็นตัวไม้ละ10 บาทน่าจะขายดีสุดใช่ไหมครับ หรือว่าทุกอย่างเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นตู้20
โอ้ตู้20เลยนะครับ
20วันนี้
ตู้20มันจะเป็นพวกซาลาเปาไส้ปลาหมึกไส้ชีสโกเด้งโฮเด้ง
อ๋อครับ
โกเด้งตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่พี่ไปนั่งกินอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะลูกชิ้นตัวนั้นมาขายเพราะว่าตัวนั้นจะกิโลละ200ถึง330อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
ลูกค้าชอบ
โอ้โหแต่ว่าจะเป็นของดีขึ้นมาเลยนะครับมาเดี๋ยวเราเอาให้ครบ
ใช่ค่ะ
ทุกราคานะครับ
เราเลือกเลยนะ
แล้วก็ตัวนั้นเป็นชีสเยอะชีสหลอดค่ะที่แม่ค้าชอบเล่นอยู่ประจำอันนี้ซาลาเปาไส้ปลาหมึกค่ะ
ตัวไหนครับ นี่ซาลาเปาไส้ปลาหมึก
ซาลาเปา
ชีสเยอะแท่งสีส้มเลย
ชีสเยอะแท่งสีส้มสีส้มตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมนี่ เราจะกินทุกอย่างอันนี้เป็นอะไรคะพี่จิ๊บ
เป็นไส้กรอกอีสานค่ะเป็นหมูผสมวุ้นเส้น
หมูผสมวุ้นเส้นนะฮะไส้กรอกอีสานนะครับ
หมูผสม แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ค่ะ อันนั้นเป็นลูกชิ้นปลาค่ะ
ปลา ลองเราจะเลือกลอง
นี่เลยเลยจ้ะ
มาครับตู้นี้ตู้15 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นตู้ 20บาทนะครับ
20 บาทค่ะ
เนี่ยตู้20คือของไม่เหลือแล้วนะคะตัวนี้เป็นอะไรคะนี่
<laughs> อันนั้นเป็นถุงทอง
นี่เอา
ถุงทองไส้ปลาบดผสมกุ้งค่ะ
ใส่ปลาบดผสมกุ้งนะคะ
อันนี้เป็น
นี่เบคอนพันเห็ด
เบคอนพันเห็ดนะครับผม จัดไปครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไหม
เอา
เป็น
มาครับ
ทุกอย่างนะคะเราโอ้โหไปเราไปดูกันนะคะ
นี่ครับ
สี่
นี่เราสั่งนะครับก็จะเป็นไม้ละ10 15 20นะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บก็ คิดราคาอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเอามาทอดนะครับ
แต่วันนี้บอกเลยนะคะเราได้กินไม่ครบนะ เพราะว่าของพี่จิ๊บไม่พอนะคะ
ไม่พอ
ของหมดนะคะ
ทั้งหมด194 บาทนะคะ
194 บาท
เต็มถาด
ครับผม
ทอดทั้งไม้หรือว่าเอาไม้ออกคะ
เอาไม้ออกค่ะ
ได้ค่ะ
หั่นได้เลยนี่
บริเวณที่เราอยู่เขาเรียกเป็นถนนอะไรนะครับตรงนี้
เป็นถนนเส้นวัดถ้ำสนุกค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่ติดกับวัดถ้ำสนุกเลย
ครับ
วัดถ้ำสนุกสุขารม
ถ้าใครจะมาก็ตั้ง GPS มาได้เลยนะครับ
ตั้งมาที่ร้านก็ได้ค่ะ
ครับผม
ตั้งมาที่ร้านก็เจอเหมือนกัน
ได้เลย
ครับก่อนเข้าทางมาก็จะมีป้ายบอกนะเข้ามา2
เราก็ตั้ง GPS มาที่ร้านนะ
ค่ะ
กิโลนะครับห่างจากตัวเมืองผมตั้ง GPS มาประมาณ14 กิโลนะครับ
15 14 15ได้ไหมคะ
ครับผมประมาณนี้นะครับ ร้านเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับทุกคนจันทร์ถึงเสาร์นะครับอยู่ทุกวันอาทิตย์นะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้นะครับ
ก็ได้ค่ะ
นี่ครับลูกค้ามาถึงแบบนี้ก็มาหยิบจับใส่ ถาดได้เลยนะฮะ หน้าร้านมีที่จอดรถนะครับ
ด้านในมีที่นั่งนะคะ
แล้วก็อย่า present ในเรื่องของน้ำมันนะคะ น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ได้
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะครับ ใช้เป็นน้ำมันอะไรครับตัวนี้
น้ำมันลีลาค่ะ
ครับผมมียี่ห้อบอกยี่ห้อด้วยนะฮะใจดีบอกยี่ห้อด้วย
ใช่ <laughs> เพราะว่าใช้มาตั้งแต่วันแรกที่ขายเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูเห็ดนะคะ
เอา ครับผมตัวนี้ถ้าเป็นเกี๊ยวเมนูเห็ดนี่คือเราจะไม่เอาออกจากไม้นะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะหลุดใช่ไหม
เดี๋ยวมันหลุด
ครับผม
ของเพียนได้ค่ะอันนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวน้ำจิ้มนี่คือของเรานี่คือมีส่งขายด้วยใช่ไหมครับตัวนี้มีขายไหม
มีขายแค่หน้าร้าน
มีขายแค่หน้าร้านนะครับไม่ได้ส่งนะ
ค่ะ ไม่ได้ส่ง <laughs> ขวดละ35ค่ะ3
ครับขวดเท่าไหร่ครับ
ขวด 100
ขวดละ35 3 ขวด 100นะฮะ ตัวนี้เราทอดนานไหมครับตัวนี้เอาให้กรอบเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ทอดแป๊บหนึ่งบางอันนี้จะไม่มีอะไรกรอบได้ นอกจากเฟรนช์ฟรายที่หนูชอบเล่น
ใช่ไหมครับ
ไส้กรอกแดงอะค่ะ
ครับ
ไม่มีวันนี้เราเล็งอยู่
ตัว
อ๋อครับ
วันนี้เล็งอยู่ถ้าจะเป็นใช
ใช่
อัน่นี้เอาทอดแค่สุกพอ
ใช่ค่ะ
ครับ
บางตัวกรอบมากก็ไม่ได้ค่ะ มันจะไม่อร่อย
ครับน้ำมันทางร้าน เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะครับ
ลูกค้าเลือกแบบเต็มคาราเบลเลยนะคะเต็มถาดเต็มตะกร้าเลย
เหมือนเวลาลูกค้าสั่งกรอบๆเราก็จะบอกว่าตัวเนี้ย มันกรอบมากไม่ได้นะ มันจะไม่อร่อย
ครับ
บางตัวเราก็ต้องแนะนำลูกค้าค่ะ
ครับผมผมลืมถามนะเมื่อกี้ผมบอกก่อนเข้าคลิปมาบอกว่าผู้ติดตามใน TikTok 440,000 คนนะฮะตอนนี้ถึง 500,000 แล้วยังครับ
ประมาณ490,000ค่ะ
490,000 นะโอ้สุดยอดครับผมยังทำไม่ได้เลยนะ <laughs> อีก
อีกนิดนึงนะคะ
อีกนิด
นิดนึงนะ
ช่วยกัน
นึงขอ 500,000
ครับผม
เข้าไปกดติดตามพี่จิ๊บหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่
ครับ
ค่ะ
จิ๊บด้วยนะคะ
ครับผมนี่ครับโอ้ทอดมาสีสัน สวยน่ากินครับผม ตัวนี้เขาจะใช้เป็น ลูกชิ้นนะฮะอย่างดีเลยนะครับ
ปกติอันนี้จะย่าง แล้วเรามาทอด
อ๋อครับ
เพราะแม่ค้าชอบกิน
ครับผม
<laughs>
อาศัยเอาเมนูจากที่แม่ค้าชอบทาน
ส่วนใหญ่ถ้าแม่ค้าชอบก็จะเอามาขาย
คืออยากจะบอกว่าลูกชิ้นพี่จิ๊บหลากหลายมากนะคะ เยอะมาก
ขายมากี่ปีแล้วครับที่เนี่ย
เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ
เข้าปีที่4แล้วนะครับโอ้โห มีสาขาเดียวนะไม่มีแฟรนไชส์
มีสาขาเดียวไม่ขายแฟรนไชส์
ครับผม ครับผมมีผู้ช่วยไหมครับ
ผู้ช่วยมีเป็นบางวัน
มีเป็นบางวันนะฮะส่วนมากเลยก็ลุยเดี่ยวนะครับผมนี่ฮะแม่ค้านะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีนะครับผมน่ารักนะครับอัธยาศัยดี
ค่ะ ก็จะใส่แก้วให้กับลูกค้านะคะ
ครับผมโอ้แก้วนี้คือมีโลโก้นะครับทางร้านด้วย
นี่ค่ะ
นะครับ
แก้วทนความร้อนนะ
ตัวนี้กันร้อนได้เนาะแก้วเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ190 บาทใส่ได้กี่แก้วครับเนี่ย
ได้3แก้วค่ะ
3แก้วนะครับ อันนี้คือลูกค้าจะทานที่ร้านก็ได้หรือว่าจะเอาใส่รถไปกินในรถนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเดินทางไป เที่ยวต่อได้นะครับ
แบบนี้ก็จะสะดวกกับลูกค้าค่ะ
ครับผม
อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่แถมแบบจุกๆเลยก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือผักนะคะ ลง
ครับ
มีผัก
ผักแต่ละวันเท่าไหร่คะ
ผม
เกือบหลักพันค่ะ
โอ้โหเกี่ยวหลักพันนะครับ
แถม
ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับน้ำจิ้มนะครับ เห็นแล้วอยากขอซื้อสูตรนะครับขายให้ผมไหมครับเนี่ย ไม่ขายนะครับ
ราดแบบฉ่ำๆจุกๆเลยนะคะ
นี่ค่ะ
น้ำจิ้ม
นี่
โอ้
อันนี้นะคะ
มีไม้ให้ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
1 2 3 4 5
ส่วนมากเลยก็จะเป็นลูกค้ามีทั้งประจำแล้วก็ขาจรใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ตามมาจาก TikTok แล้วก็ตามมาหลายหลายจังหวัดเลยค่ะ
ครับ เริ่มไลฟ์สด อะไรครับตอนแรกเลย
แอปเปิลน้ำ
อ๋อไม่ใช่ลูกชิ้นนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เล่นแอปเปิลน้ำแอปเปิลไทย
ครับ
ที่ว่ามันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นขึ้นปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
ครับ แล้วทำไมลูกชิ้นถึงมาดังได้ครับ
มันน่าจะมีจุด <laughs> สักคลิปหนึ่งที่แบบแนะนำน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ น้ำจิ้มนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ครับ จากที่ ไลฟ์สดนะใน TikTok เล่นๆนะครับไม่คิดว่าจะดังนะครับนี่ตอนนี้โอ้โหดังเป็นพลุแตกเลยนะครับ
ค่ะ <laughs>
ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ที่เด็กเขาก็นะฮะน่าจะเป็นตัวนี้เลยฮะน้ำจิ้มแล้วก็ลูกชิ้นที่สดใหม่นะครับนี่ครับ
นี่นะคะ
มีทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ขาจรนะครับแวะเวียนมาเรื่อยๆนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มนี่ถ้าลูกค้าไม่ราดเลยเราก็จะใส่กระปุกไปให้ใช่ไหมครับ
ใส่กระปุกไปให้หรือใส่ถุงไปให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
แต่ถ้าขายแบบนี้ก็เป็นกระปุกละ20 บาทค่ะ
แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
กระปุกละ20 บาท ถ้าขายเฉพาะน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นขวดขวดละ35 3 ขวด100
ครับ ครับทุกคนนะครับทอดโอ้โห สีสวยน่ากินครับ
อันนี้จะเป็นเฮมพันเห็ดค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับ
ค่ะที่ร้านนะคะก็จะมีผักฟรีให้กับลูกค้านะคะก็มาดูกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะต้องบอกว่าแต่ละวันผักก็จะไม่ซ้ำกันนะคะอย่างเช่นบางวันก็จะมีผักสลัดแต่วันนี้ก็จะมีผักกาดหอมแตงกวาแล้วก็ผักชีค่ะ
ครับผม นี่เลยนะครับผักตัวนี้แล้วฮะ
อันนี้เราก็ทำเป็นชุดแบบนี้ให้กับลูกค้าไปได้เลยนะคะ
ครับผม เฉพาะผักนะฮะซื้อต่อวันนี่วันละเป็นพันเลยนะ
เป็นเกือบพันค่ะ
เกือบพันเลยนะครับโอ้สุดยอดครับอันนี้คือ
<laughs> ยอมอยากให้ลูกค้าได้กินแบบผักอร่อยๆ
ครับ เราซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ครับถึงจะได้ผักแบบนี้ แล้วแต่
10-20 ขึ้นไปแค่นั้นก็ได้แล้วค่ะ
10-20ขึ้นไปนะครับผมนี่ได้ผักแบบนี้เลยนะแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
เยอะๆจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่ครับผม
<laughs> ค่ะ อันนี้นะคะ
สดใหม่ทุกวันนะครับ
ก็จะทำแบบใส่ถุงให้กับลูกค้าแบบนี้ไปเลยค่ะ
ครับผม ไปเดี๋ยวเรา 3ชุดนะฮะได้แล้วนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ครับทุกคนนะครับ เฉพาะผักนะครับวันหนึ่งนี่คือลงเยอะมากนะครับอันนี้คือแบบ10ไม้ขึ้นไปนะฮะนี่เขาจะให้ผักแบบนี้นะครับ
3 4 5
ครับที่เราสั่งเมื่อกี้นะฮะที่พาไปดู วิธีการทอดแล้วก็น้ำจิ้มนะฮะน่ากินมากแล้วก็มีผักมาให้ด้วยนะครับภายในร้านนะฮะก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่ง
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มาที่ร้านแล้วก็นั่งกินได้นะครับเดี๋ยว โอ้โหให้ คุณโอแล้วก็พี่บาสนะครับผมจัดเลยนะครับ
เล็งอยู่นะคะพี่บัส
วันนี้แบบ
ไม่ไหวแล้ว
จุกๆแน่นๆอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นน่าจะเป็นปอเปี๊ยะหรือเปล่าพี่จิ๊บแถมหรือเปล่าคะเนี่ยเพราะเมื่อกี้เราได้เลือกไหมปอเปี๊ยะ
ครับผม
ปอเปี๊ยะค่ะ
ใช่ไหม
เป็นปอเปี๊ยะนะ
แถมปอเปี๊ยะให้
พี่ <laughs> จิ๊บแอบแถมปอเปี๊ยะให้นะคะนี่เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
นี่มาดูว่าข้างในไส้อะไร อืม มันกรอบเลย
เคี้ยวกรอบ
ไข่นกกระทานะครับ
โอ้ แค่ไข่นก
ใส่ทั้งลูกเลยแล้วคือทุกคนเคี้ยวเขากรอบกรอบเลยแบบ
ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่า
โดนน้ำจิ้มก็ไม่ อมน้ำอ่ะ
เด็ดจริงๆน้ำจิ้มแกเด็ดจริงๆนะคะ นี่คือเจ้าหัว
ติดตาม นี่ผัก
ดูครับผักนี่คือมาแบบอลังการงานสร้างนะครับทุกคนนี่ฮะ มาให้แบบเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ 1ชุดต่อ1ถุงนะ
ครับ
ซื้อกี่บาทพี่จิ๊บก็แถมนะคะผัก
ครับผม
โอ้โหใช้มือกันลูกใช้มือเลยมาโอ้โห ขออนุญาตนะ โอ้โห
สุดยอดครับนี่คือ
สุดยอดจริงๆ
อย่าบอกว่าเขาให้เยอะจริงให้แบบไม่หวงนะครับ
พี่จิ๊บไม่ห่วงอะไรนะคะน้ำจิ้มไม่พอเหรอไม่พอเติมค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะฮะคือเติมพริกได้นะครับถ้าใครยังไม่เผ็ดแซ่บสะใจพอนะครับแต่ว่า original นี่คือก็โอเคแล้วฮะสุดยอดแล้วนะครับ
แซ่บแล้วทุกคน
ครับผมนี่ครับ อือหือ
ถ้าใครได้เป็น FC หรือเคยดูพี่จิ๊บนะคะ สโลแกนของพี่จิ๊บก็คือ มีอะไรก็กินกินไปนะคะ ก็คือนี่เลย แกก็จะทอดลูกชิ้นกินแบบนี้ทุกวันมีอะไรก็กินกินไปเนี่ย
ครับ มาครับผมเดี๋ยว ผมจัดเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมไม้ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ไส้กรอกชีสครับคุณตัวนั้น
โอ้โหไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสนะครับ
อืม
ได้ไหมคะ
อืม
แป๊บนึงนะคะ
ครับผมอร่อยครับ
โอ้โหชีสขออนุญาตนะคะ ต่อ ชีสเยิ้มๆเลยนะคะ โอ้โห แก้วนี่คือทนความร้อนนะคะ ของทุกอย่าง วัตถุดิบทุกอย่าง พี่จิ๊บใช้ของดีนะ
ครับ นี่นะเดี๋ยวบอกว่านะฮะ
ก็คือทางร้านใส่ใจลูกค้าค่ะ
ผักนี่คือไม่บุฟเฟ่ก็คล้ายๆนะครับผมไม่ต่างกันมากเพราะว่า
เยอะมาก
<laughs> เยอะเยอะครับเยอะ
นี่เราแกะมาถุงนึงยังไม่หมดเลยนะคะ
ครับผม
ปอเปี๊ยะอร่อยอ่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรนะเป็นปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะครับทุกคน ข้างในเป็นไส้ผักวุ้นเส้นครับผม
พี่บ้าเคยกินไหมกับ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นแบบนี้ปอเปี๊ยะ
ไม่
มันเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ texture ของมัน
มันก็เหมือนปอเปี๊ยะทั่วไปแต่ว่าเพิ่มรสชาติคือว่าน้ำจิ้มเขาอะมีความเผ็ดหวาน แต่โดยรสชาติน้ำจิ้มของปอเปี๊ยะทั่วไปจะมีแต่ความหวานตัวนี้มีความเผ็ดเข้ามา กินแล้วมันไม่เลี่ยนเลยทุกคนกินได้เรื่อยๆ
ครับผม อันนี้เป็น
เบคอนพันเห็ด
เบคอนผัดเห็ดนะฮะ
เบคอนพันเห็ด
ปกตินะถ้าพี่จิ๊บบอกว่า ถ้าเป็นทางร้านทำกินเองจะ ย่างนะแต่วันนี้เอามาทอดก็โอเคครับกรอบๆนะฮะ กรุบๆนุ่มๆนะอร่อยครับผม แต่มันน้ำจิ้มเขาหอมนะฮะ
อยากลองทานเหมือนเรานะคะอยากตามมาทานของพี่จิ๊บเหมือนเรานะคะ มาเที่ยวภาคใต้นะคะมาเที่ยวชุมพร แวะมาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้พี่จิ๊บกันได้นะคะทุกคน
ครับผม
หน้าพี่บัสคือฟินมาก
ก็มีแดงอะไรนะ
อะไรนะของพี่บัสอะไร
บวยครับ
บ๊วย
มาครับ นอกจากเขาจะมีทีเด็ดที่ ลูกชิ้นทอดแล้วก็จะมี น้ำด้วยนะฮะเป็นอันนี้เป็นน้ำอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นนมเผือกค่ะ
นมเผือกนะครับผม
ร้านพี่จิ๊บขายทุกอย่างนะคะ แต่
ใส่น้ำแดงไหมคะ
บ๊วยใส่น้ำแดงไหม
ใช่ครับเอาตามสูตรพี่ได้เลย
โอ้โห แม่ค้าวิ่งคนเดียวฮะแม่ค้าเก่งมากพี่จิ๊บน่ารักมากนะคะ
เต็มใช่ไหม
เข้มข้นมาก
จิ้มเขาบอกว่าบอกเลยอร่อยทุกคน ไม่ออกหวานโดดนะ จะมีรสชาติแบบว่าเผ็ด เผ็ดหวาน แล้วก็จะมีความกลมกล่อมไม่ได้มีความเปรี้ยวด้วยน้ำจิ้ม
ครับผม
จะแตก
เป็นน้ำจิ้ม ที่มีความละมุนลิ้นมาก
ครับ
เพราะน้ำจิ้มพี่จิ๊บแกจะเข้มข้นมากเลยนะคะ
ครับผมแต่ว่าใครอยากได้สูตรนี้อยากบอกว่าเขาไม่ได้ขายนะครับ ก็คือมาซื้อที่
<laughs> แอดแอบจีบสูตรมานะคะต้องมา
หน้าร้านได้อย่างเดียวนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวให้
หาพี่จิ๊บที่ร้านนะคะ
คุณโอแล้วก็พี่บาสนะครับผมกินไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากมาเที่ยวมาชิมนะฮะก็แวะมาได้นะครับที่ชุมพรนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับผมที่ใต้คลิปนะครับพิกัดร้านแล้วก็เบอร์โทรร้านนะครับเมื่อกี้เราก็ไปชิมแล้วนะครับอร่อยมากนะครับแล้วน้ำจิ้มเด็ดมากครับทุกคนนะครับนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ
พี่จิ๊บมากๆเลยนะครับผมก็มีอะไรจะฝากร้านฝากแฟนคลับ FC ของตะลอนถ่ายคลิปบ้างครับที่อยากจะมาเที่ยวมาอุดหนุนเรา
ก็ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ร้านลูกชิ้นทอดพี่จิ๊บนะคะร้านแม่ค้าอยู่กิโล12วัดถ้ำสนุกนะคะสามารถตั้ง GPS มาได้เลยนะคะก็เส้นทาง ข้างนอกก็จะเป็นเส้นทางจะไปจังหวัดระนองนะคะ
ครับ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับผม
9:30 จนถึงไม่เกิน 6 โมงเย็นค่ะ
ครับผม
ป้ายนั้นอาจจะเป็นป้ายเก่า
ครับแล้วก็โทรมาสอบถามเส้นทางแล้วก็วัน ปิดร้านเปิดร้านได้นะบางทีอาจจะมีธุระเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะเข้า Facebook ลูกชิ้นทอดพี่จิ๊บได้เลยนะคะสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยห้ามพลาดเลย TikTok นะครับตอนนี้ TikTok กำลังดังเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีอัปเดต ลูกชิ้นนะครับอัปเดตหน้าร้านอยู่เรื่อยๆนะครับผม TikTok อะไรนะครับ
ค่ะ ชื่อ TikTok นะคะชื่อว่าลูกชิ้นทอดพี่จิ๊บเหมือนกันค่ะ
ครับผมนะฮะก็เข้าไปติดตามได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมตะลอนถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับต้องขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะครับผมครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเค <laughs> แค่นี้แหละครับ
ค่ะ